เหตุการณ์ปกติอัพ กระผมร้อยเอกคมลิขิตฝ่ายชัยภูมิ ในฐานฝ่ายยุทธการกองพันทหารที่2ครับ
ฟ้าลั่น อันนั้นคือปืนใหญ่
ปืนไร้แรงสะท้อน
ปืนแรงสะท้อน ยิงได้ไกลขนาดไหน
นำกำลังจากช่องตะเท่าและเนิน33ลุกเข้ามาทางด้านทิศตะวันตก จากการปฏิบัติ
ฝั่งตะวันออก ฝั่งนี้ก็เป็นที่ราบ ฝั่งนี้เป็นที่ราบแล้วก็กำลังมาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ด้านนี้เรา
ปราสาทปฐม
ตอนนั้นอายุ
ตอนนั้นอายุ 50
แล้วโดนอะไรครับ
โดนสะเก็ดระเบิดครับ ตรงนี้แล้วก็ นี่ครับ
ส่วนบางยังไม่โดนส่วน
ครับผม
หัวใจหัวไม่โดน
ครับผม
ส่วนกลางวันกลางคืน
กลางคืนครับเกิดการปะทะพร้อม
อยู่ด้วยกันครับ
อยู่ด้วยกัน
เป็นอยู่ในหมวด
ระเบิดขว้างหรือระเบิดวาง
มีกระทะเข้ามา
เอาคุณแม่ขอภรรยา
ครับกับผมพันตรีณัฐปกรณ์พรหมล่าเหยียบกับระเบิดขณะลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณปราสาทโดนตวน เมื่อปี 2555 ครับ
เยี่ยเลย
ปัจจุบันก็ทำสวน
ศักรินทร์พานิชกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษ์ครับ
วันทยา วุฒ ยกอกอึ๊บ
ผู้ร่วมพิธียกขึ้นยืนครับ เรียนเชิญท่านประธานพิธีเปิดกลุ่มไฟฟ้าเปิดผ้าคลุมอนุสรณ์สถานครับ ต่อจากนั้นกราบอาราธนาพระปลัดสุภวัฒน์นะครับ รุ่นหลังได้รำลึกนึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญ และเด็ดเดี่ยวของนักรบ
ขออนุญาตเรียนเชิญกลับ
จากนั้นนะครับขออนุญาต
นัดที่สามยิง กองทหารเกียรติยศ เรียบ อาวุธ วันทยา วุฒ
เดี๋ยวถ่ายภาพครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หน้างาน มาดูชีวิต อันเป็นแก่นแกนที่แท้จริงของทหาร คือหน่วยรบ ก็คือ อยู่ชายแดนเลย ก็ได้เห็น ได้เข้าใจได้หลายเรื่อง สำคัญที่สุดก็คือได้เห็น ปัญหาและความ จำเป็นของทหารที่เขาเป็นหน่วยรบจริงๆนะ ว่าเขาต้องการอะไร ก็ไม่ต้องการอะไรมากเท่าที่ฟังนะ วันนี้ก็เป็นเรื่องเท่าที่ฟังได้ก็คือ ท่านมีปัญหาเรื่องถนน ทางยุทธศาสตร์ 5-6 สายที่ชำรุด ซึ่งเราก็พบเห็นว่าก็ชำรุด แล้วก็ความเป็นอยู่ก็คือขาดน้ำประปาในค่าย ยังใช้รถบรรทุกขน ซึ่งก็ทุลักทุเลกระจอก ซึ่งนี่ของงบไม่เยอะ เราก็คิดว่าอยู่ในวิสัยที่ต้องสนับสนุน